เช็คด่วนระบบการเผาผลาญคุณกำลังมีปัญหาหรือเปล่า ดูจาก ห้า ข้อนี้ค่ะ มากำลังพูดถึงภาวะ metabolic syndrome คือภาวะที่ระบบการเผาผลาญของร่างกายทำงานผิดปกติทำให้เกิดภาวะอ้วนลงพุง น้ำหนักเกิน น้ำตาลในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ซึ่งภาวะต่างๆเหล่านี้ถ้าปล่อยไว้นานๆ จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตตามมาได้นะคะ กดแชร์ให้คนที่รักนะคะ แล้วก็กดเซฟไว้เพื่อที่จะได้มาทบทวน ภาวะอ้วนลงพุงคือภาวะที่ร่างกายมีไขมันสะสมที่บริเวณช่องท้องมากขึ้น ซึ่งไขมันเหล่านี้จะทำให้เกิดปฏิกิริยาการอักเสบทำให้ความสมดุลของฮอร์โมนผิดปกติ และทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ และเมื่ออินซูลินทำงานได้ไม่ดี ก็จะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง และทำให้เป็นเบาหวานประเภทสองในที่สุดนะคะ ดังนั้นเช็คด่วนคุณเป็น สาม ใน ห้า ข้อนี้หรือเปล่า ในการดูว่าคุณเป็น metabolic syndrome หรือเปล่า หนึ่ง เส้นรอบวงเอว ผู้ชายเกิน เก้าสิบ เซนติเมตร หรือประมาณ สามสิบหก นิ้ว ผู้หญิงเกิน แปดสิบ เซนติเมตร หรือประมาณ สามสิบสอง นิ้ว มีระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ระดับไขมันดีอะค่ะ หรือที่เรียกว่า เอช ดี แอล ผู้ชายต่ำกว่า สี่สิบ ผู้หญิงต่ำกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร มีความดันโลหิตสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป ซึ่งถ้ามีความดันโลหิตที่ผิดปกติตัวใดตัวหนึ่งก็ถือว่าผิดปกติ และมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป ใน ห้า ข้อเป็นกันกี่ข้อคะ เขียนแชร์กันได้ ถ้าเกิน สาม ข้อขึ้นไป แปลว่าคุณเป็น metabolic syndrome ละ กำลังมีปัญหาเรื่องระบบการเผาผลาญ เห็นด้วยไหมคะ ป้องกันดีกว่ารักษา ถ้าเริ่มมีข้อใดข้อหนึ่งหรือเริ่มเกิน สาม ข้อแล้วแนะนำปรับไลฟ์สไตล์ค่ะ เริ่มต้นดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง ซึ่งก็คือดูแลเรื่องอาหาร ดูแลเรื่องของการออกกำลังกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ บริหารอารมณ์ไม่เครียด และถ้าใครสนใจคำแนะนำเพื่อแก้ภาวะ metabolic syndrome พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ